สวัสดีครับพบกับตูนนะครับ ช่อง Backpacker Toon นะครับ คนผิวดำอ่ะจะต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมการศึกษา แต่ว่าคนผิวขาวไม่ต้องจ่าย ตอนนี้ตูนยังอยู่กับอุ๋ยที่กรุงฮาวาน่าประเทศคิวบานะฮะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันเอ่ย
จะมานั่ง classic car ทัวร์
Hola
Hola.
และ
What's your name?
ตูน
Tom.
ชิชา
You? Yo, my name Arthur.
อาตู
Junior. Junior.
จูเนียร์
Junior Arthur. Junior.
Yeah.
Y Arthur.
ถ้าใครมาที่ฮาวาน่านะ ห้ามพลาดนะครับ ในการมานั่งรถ classic car ใช่ไหม This is a must in Havana to take a classic car
Yeah.
ราคาอยู่ที่
คุยหน่อย
Eh?
30 ดอลลาร์นะครับ ถึง 40 ดอลลาร์แล้วแต่ต่อรองนะครับ แล้ววันนี้ตูนก็เลือกสีม่วง เพราะว่าสีมันทำไม มันเจ็บ เขามีหลายสีเลยนะ สีแดง สีเขียว สีโอ้โหเยอะมากนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด 1 ชั่วโมงนะฮะ ก็พอแล้วนั่งเลยเยอะแยะ <laughs> เอาจริงป่ะนี่คือครั้งแรกที่นั่งรถเปิดหลังคา
ในชีวิต
ในชีวิต เพราะว่าทุกทีนั่งแต่พิกอัพ <laughs>
เปิดหลังคาเหมือนกันนะ
อันนี้คือแบบเป็นกิจกรรมที่ต้องทำนะครับ ไม่ห้ามพลาดที่ฮาวาน่าประเทศคิวบานะฮะ รถคันนี้อายุ 58 ปี
Four, four,
48 โอเค
48.
No, 4, 48.
48
Yeah.
อายุ 48 ปีนะฮะ Is it US right?
หรือว่า 400 Is it four?
You in the car, it's 4, 4. Car the 4. 48.
40
58.
อ๋อ58 อายุ 58 ปีนะ ไม่ตกลงกันมาก่อน 58 นะฮะ รถคันนี้ก็is a the year is Cuba Revolution 58 right?
Yeah.
อายุรถก็คือเท่ากับ
El año de la revolución.
อายุประเทศนะฮะ
59
59
De la revolución. 58, yeah.
โอเค
โอ้
ก็คือว่า
1958
58เขาบอกว่า 58 ปี Is it 1958
เออ ก็คือ
<laughs> โอเค อายุรถ 1919 1958 เออ
อย่ากูก็เลขอีก
อายุรถ 1958 นะครับเขาบอกว่า
ตั้งแต่ 1958
ใช่แต่ 1958 เอาเป็นว่า
2022ลด1958
ช่างมัน <laughs> เพราะว่า เอาเป็นว่าอายุรถเท่าๆกับปฏิวัติคิวบานะครับ ทุกคน
This one is el Central Park.
อันนี้พีนาคาราดาอันนี้ถูกมาก100ยู100เปโซนะฮะ เออ คือแล้วคน Cuba เขาก็ใช้รถคลาสสิกอะในชีวิตประจำวันด้วยนะ classic car แบบเปิดหลังคา ก็มีไว้สำหรับนักท่องเที่ยวแต่ว่าคน Cuba ก็มีรถแบบเปิดหลังคาไว้แบบใช้งานกันเองด้วยนะฮะคือคนนี้แบบว่า สวยไม่หยุด แบบว่าบ่นสวยแบบสวยมากเอ้ยเลิศเดี๋ยวทำให้ <laughs> ราคา30 ดอลลาร์คนละ
สองคน
12คนก็คนละ 15ก็คือ400กว่าบาทก็
เออ
ชั่วโมงหนึ่งชิวๆ KFC นิวยอร์กแพงกว่านี้ ตอนแรกอะตุนจะไม่นั่งนะตุนเข้าใจว่ามันชั่วโมงละ
70
70อะไรแบบนี้เลยทุกคนไม่ต้องจองออนไลน์กันมาก่อนนะเราสามารถมาต่อรองที่ Cuba ได้คุยกับเขาเลยว่าเขา offer มาเท่าไหร่ลดไปเลยสัก10ดอลลาร์10ยูโรอย่างเงี้ยเขาให้ต่อรองได้ว่าแบบนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้แต่ว่าคุยกันให้ชัดเจนนะเอาเครื่องคิดเลขคุยนะอย่าพูดปากเปล่าไม่ได้นะแล้วตกลงกันเลยว่าจะไปที่ไหนบ้างอะไรบ้าง
เอาอยู่แล้วแหละ
ทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่ Revolution Square หรือ Plaza de la Revolución นะครับข้างหลังก็เป็นเชเกบาร่าแล้วก็คามิโอเซนฟวยโกส
Camilo Cienfuegos.
เราบอกเขาได้นะเราอยากได้รูปมุมไหนอะไรยังไง First Camilo Cienfuegos next เชเกบาร่า
Yeah, yes, possible, no problem.
นี่อุ๋ยมายืนนี่เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ อันนี้ก็คือแบบเป็นแลนด์มาร์กนะครับของ Cuba เนาะของฮาวาน่าที่ต้องแบบมาถ่ายรูปนะฮะก็คือ Plaza Revolution หรือเขาเรียกว่าจัตุรัสแห่งการปฏิวัติซึ่งมีเกือบทุกเมืองเลยนะจัตุรัสเนี้ย ข้างหลังคือโฮเซ่มาร์ตินเหมือนเกาหลีเหนือป่ะ
อ๋อ เออให้คิด
<laughs> ทุกคนครับทัวร์จีนมาแล้วเนี่ยเซ็งเลยเต็มเลยเนี่ยรูปมันไม่สวยแล้วอะ อ้ายคนเยอะต้องรีบ move แล้วจ้าข้างหลังก็มาระเบิดกล้องฉัน ทุกคนครับตอนนี้อยู่ในป่าฮาวาน่านะมีน้ำตกกลางเมืองด้วยสะอาดอยู่นะมีน้ำขยะนิดหน่อยนะฮะ เฮ้ยแจ๋วอยู่นะ
Esto here,
เฮ้ยแจ๋วอยู่
Yeah, mojito, piña colada, daiquiri.
สี เฮ้ยเลิศอยู่นะทุกคนฮาวาน่ามีป่านะครับ เฮ้ยแจ๋วอยู่ ทุกคนครับตอนนี้ตุนอยู่ที่เขาเรียกว่า Rio de Melade นะฮะคือเป็นแม่น้ำกลางเมืองฮาวาน่านะฮะมีน้ำตกแต่แบบข้อเสียของมันก็คือมันขยะเยอะมากอะแบบมากินกันแล้วก็ทิ้งขยะแต่มันแบบมันแจ๋วมากเลยอะถ้าน้ำสะอาดคือเล่นได้เลยนะแบบน้ำสะอาดขึ้นอีกนิดนึงตอนนี้ก็สะอาดแล้วแต่มันก็ยังมีขยะนะฮะแบบไม่คิดว่าที่ฮาวาน่าจะมีแบบเป็นน้ำตกนะฮะมีหลายจุดด้วยนะ แล้ววันนี้ classic car ก็พามา เราสามารถเรียกรถ classic car ไปที่ airport ได้นะครับก็อยู่ที่30 ยูโร ป่าคิวบา ในฮาวาน่าไม่ต้องออกไปไกลถึงเบียเลสก็ได้ในฮาวาน่าก็มีนะครับ ป่าคิวบาป่าฮาวาน่านะครับทุกคน เอาตรงๆมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นหรอกเหมือนแบบ
เหมือน man-made นิด
พื้นที่ แบบใช่รกๆของเมืองไทยอะฮะแต่ก็ เอาเหอะ ตอนนี้นะครับตุนอยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาวาน่าหรือ University of Havana นะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในคิวบาอายุ 294 ปีนะครับใกล้จะ 295 แล้วเร็วๆนี้แหละเป็นมหาวิทยาลัยที่ฟิเดลคาสโตรเรียนจบมานะครับแล้วก็นู่นด้วยนะฮะ โฮเซมาร์ตินก็จบมาฟิเดลคาสโตรก็จบจากที่นี่ส่วนเชเกบาร่าไม่ได้จบจากที่นี่นะครับ เราจะไปเดินเที่ยวกันนะฮะ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เราได้ไกด์ที่แบบเป็นนักเรียนในมหาวิทยาลัยฮาวาน่านะครับเอา What are you studying?
Havana University, History and philosophy.
History and philosophy.
ก็คือที่เนี่ยเขาจะมีคณะประวัติศาสตร์แล้วก็ปรัชญานะฮะก็คือตึกนี้ใช่ไหม This is building your faculty.
History and philosophy.
So how old is this university?
This university was founded in 17 January,
อ่ะฮะ
January 5 of 1728.
It means 295 อายุ 295 ปีนะครับเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ที่สุดในคิวบานะฮะแล้วก็แบบ top ในลาตินอเมริกา In Thailand <laughs> the oldest university is 100 years something in Thailand.
Oh my God, it's very old. This is our botanical garden.
<laughs> Botanica Garden. So what is your name?
My name is Andres.
Andes?
Andres.
Isaac, Isaac,
Isaac.
Isaac?
Isaac, Isaac.
Ah, cool.
You?
Tun.
Nice to meet you.
Don.
Nice to meet you.
Do?
And Chisha.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Chicha.
Chisha.
Shisha,
Nice to meet you.
Nice to
nice to meet you.
Chicha, Chicha.
meet you too.
This is botanical garden of university.
อ่าฮะ อ่าฮะ
The name of this botanical garden is Benito Juarez.
อ่าฮะ
Benito Juarez, he was a father of the independence in Mexico.
อ่า Benito Juarez.
Benito Juarez is a good friend of Cuba. Mexico and Cuba, we have a lot union.
How about US?
Don't mention it.
In
<laughs> Don't even start.
YouTube.
โอเค it's okay. I will แกมันอันนี้อยู่นะ ฉันว่ามันสวยมากเลยนะ I said that it's beautiful university. อันนี้คือคณะคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็computer science.
Your university look like this or
No.
No?
No, not look like this.
This is a lot more beautiful.
Really?
We have internet. We study here with internet, but slow.
อือฮึ อ่าฮะ
But we have internet to find the knowledge.
อ่า
In this place, in 1923,
อืม
Julio Antonio Mella, our first political student, he founded the Politic Union for Students in this place. This is politic area in this university.
Politic area in this university.
In the university, and we are a father of the green
เป็นหมอ นะครับคนนี้
medicine.
หมอที่นี่เรียน 9 ปีนะครับ เพราะว่าต้องไปเรียนแบบเฉพาะทาง
แต่รวม specialize ด้วย
ทุกคนครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปคณะนิติศาสตร์นะฮะของมหาวิทยาลัยฮาวาน่านะครับ ซึ่งคณะนิติศาสตร์เนี่ยฟิเดลคาสโต graduated, he graduated here.
Yes, he studied law from 1946 to
How about
Yeah, but
1949.
for the
How about Raul Castro?
Raúl Castro, he not study here, he studied agronomy.
you can get a chance, but for the last
Economy ลาอูคาสโตเรียนเศรษฐศาสตร์นะครับ How about Diaz?
Diaz Canel.
Yeah.
Diaz Canel, he was a director
year more,
of the university,
maybe I can get a chance.
but he studied in the east of Cuba, in Villa Clara, and he studied here after. When he came here to Havana, he studied economy too.
อ่าฮะ
And this is the army tank.
Also he
It's like a very
Army tank นะครับ It's
This tank was captured
really. Yeah, but you be
Che Guevara.
Che Guevara in
here in other time or
Cuba Revolution.
Yeah, in the Cuban Revolution.
Yeah.
Che Guevara went through the revolution, January 1st from 1959, he gave to the speech to all the students
อื ม
in celebration of Cuban Revolution. If you see that picture, it's the same place that over there.
อืม
You see
อ่า
this door, and you see, and the picture is the same place, Che Guevara.
อ่าก็คือว่าเชเกบาร่าเคยมาพูด speech ตอนที่ปฏิวัติคิวบาสำเร็จนะครับที่ Law School แล้วก็คณะเนี้ยก็มีความสำคัญกับคิวบาเพราะว่าฟิเดลคาสโตรจบจากที่นี่นะครับก็คือ president คนเก่าของคิวบาที่เพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยก็จะมีรูปฟิเดลเต็มไปหมดเลย
I have a question for you.
เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่สมัยที่ฟิเดลคาสโตรเขาเรียนหนังสืออยู่อะคนผิวดำอะจะต้องจ่ายเงินค่าธรรมเนียมการศึกษา แต่ว่าคนผิวขาวไม่ต้องจ่าย How much that black people has to pay for the tuition fee?
In that time, around to, for example, if the white people pay $100
How much? $100 for example.
for the enter the university, the black people pay 200, a dollar.
คนผิวดำจ่าย2เท่า คนผิวขาวจ่ายสมมติว่าคนผิวขาวจ่าย100ดอลลาร์ คนผิวดำจ่าย200เพื่อจะได้เรียน เขาบอกว่าถ้าต่างชาติมาเรียนจ่าย20ดอลลาร์แล้วต่างชาติก็ได้support ค่าที่พักแล้วก็ค่าอาหาร
ค่าอาหารสาม
Okay, I move. You should she study international law. You could be a lecturer here.
Yeah. Wait.
Maybe you can study here and you can get a master degree.
But she study a lot. She has two master in US. <laughs> Maybe she should stop
Really? Can she use the
study.
1 year before when Triumph the Revolution. When Triumph the Revolution, the next year, Fidel Castro and Che Guevara, they entered to Havana.
เขาบอกว่าอันนี้คือรถถังที่สำคัญมากครับ เพราะว่าเชเกบาร่าตอนที่ทำปฏิวัติคิวบาเขามาด้วยรถถังคันนี้ก็เลยเอามาตั้งเป็นอนุสรณ์สถานไว้ในมหาวิทยาลัยฮาวานาไปถ่ายรูป
Oh my God.
เขาน่ารักมาก
This is for you.
Thank you. How much?
ทุกคนครับ
How much?
This is a student price is 50. For tourists it's expensive. Expensive.
เท่าไหร่นะ
50.
But half, if I have five, no?
50
Yeah.
อันนี้คือซิก้าที่ดีที่สุดในคิวบานะครับ ซึ่งเขาซื้อมาในราคาของนักศึกษาให้เราเท่าไหร่นะ15 เหรียญใช่ไหม
50. 50.
Yeah.
ต่อ
Can we only have one box?
50 for one box
Yeah.
and 50 for one box.
Yeah. You have our Instagram.
โอเค เดี๋ยวจะจ่าย Nice to meet you.
YouTuber, no?
Yeah.
โอเค goodbye.
Okay,
Bye bye.
Bye bye.
bye bye, man.
Bye bye.
อีดอกแบบไม่ได้ทันแบบว่าตกลง
เออ
แล้วก็ซื้อมาแล้ว ดอกสุดท้ายเสีย 50 ยูโรนะคะ จริง ๆ แล้วมันราคาเท่าไหร่นะ
75เมื่อกี้ที่ไปที่ร้าน
เออ เดี๋ยวฝากกลับบ้านด้วย เดี๋ยวห่อกระดาษแล้วก็มันก็จะอยู่ได้ปีหนึ่ง ไปทุกคนครับ ฉันเจอคนจีนเรียนด้วยนะเมื่อกี้ มี Asian เรียนที่นี่นะ เป็นคนจีนคนญี่ปุ่นสำหรับพวกอินดี้แบบต้องการความลำบากทางการสื่อสารนะ ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ใช่เขาบอกจ่ายเดือนละ 20 ดอลลาร์ เพราะรัฐบาลที่นี่เขา support แม้กระทั่งต่างชาตินะฮะ
เพราะว่าต่างชาติก็เอาเงินเข้ามา
ใช่ เมื่อกี้ก็เราก็เลยซื้อซิก้ามานะครับ ก็ถูกกว่าข้างนอกประมาณ 25 ยูโรนะฮะ วันนี้เขาเป็นวันเรียนจบนะฮะวันสอบเสร็จ เออ
เออ
อันนี้เห็นว่าเป็นตึกของภาษา foreign language นะครับ คณะที่เข้ายากของที่นี่ก็คือ
Law school.
มี law school หนึ่งมี journalism ก็คือ communication นะฮะ และก็
Mathematics เมื่อกี้แล้วก็ IR
mathematics ด้วย ก็ยากหมดเลยว่ะ <laughs> แต่ว่าที่เข้าง่ายสุดคือหมอ
ยากหมด
เพราะว่าที่นี่เขาผลิตหมอเป็นอุตสาหกรรมนะครับ ไม่คิดว่าจะมีคนแบบ ต่างชาติอินดี้เรียนภาษาสเปนที่ฮาวาน่านึกว่าแบบไปเรียนเม็กซิโก เปรูอะไรอย่างเงี้ยนะ คนจบนี่ก็เหมือนแบบจบจุฬาธรรมศาสตร์
เออแบบท็อปอยู่
แบบมอท็อปยูอะไรอย่างเงี้ยเรียนฟรีนะจ๊ะคนคิวบาทั้งหมดก็คือว่าฟิเดลอ่ะเขาเป็นคนผิวขาว เขาก็พยายามที่จะขจัด racist ออกไปจากมหาลัยเพราะว่าแบบมันก็ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นะแบบคนดำเกิดที่นี่มาจ่าย2เท่ากับคนขาวเมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนสมัยที่เป็น
อืม
republic แบบบาติสต้าปกครองอยู่นะครับแล้วตอนนี้ก็สามารถทำให้มันแบบฟรีได้จริงๆนะฮะ มหาวิทยาลัยแห่งแรกนะอยู่ที่เปรูชื่อว่า National University of San Marcos นะฮะเป็นสเปนสร้างให้ของลาตินอเมริกานะครับสร้างแบบ15กว่าๆเลยก็สร้างแล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะมีมหาลัยที่โดมินิกา Republic แล้วก็ที่คิวบานะฮะแล้วก็ที่เม็กซิโกประมาณนี้เริ่มต้นน่ะของฮาวาน่ามันเป็นมหาลัยแบบศาสนา ก่อนแล้วก็ค่อยขยับมาเป็นแบบมีพวก law อะไรอย่างเงี้ยมาไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นด้วยกฎหมาย math
แต่คณะอะไรเก่าแก่สุด
จำไม่ได้ว่าอ่านมาอยู่นะฉันลืมละ
หมอเหรอ
ไม่ใช่หมอนี่เพิ่งมาตอนหลังเลยนะหมอคือแบบว่ามันเกิดจากเพราะว่ามันมีแพทย์อพยพหนีไปช่วงสมัยที่เป็น revolution อะ
อ่า
จำนวนมหาศาลเยอะมากจนหมอทั้งคิวบาเหลือแบบหลักพันแต่ต้องดูแลคนทั้งหมด6ล้านซึ่งมันไม่พออยู่แล้วฟิเดลก็เลยต้องรีบสร้างใหม่แล้วเชเกบาร่าเขาก็เป็นหมอมาก่อน ดังนั้นที่เนี่ยหมอเข้าง่ายสุดเพราะว่าเป็นอุตสาหกรรมว่าต้องผลิตแพทย์อยู่แล้ว ตอนนี้ตุนกับอุ๋ยก็ยังอยู่ที่กรุงฮาวาน่าประเทศคิวบานะฮะวันนี้ว่าจะไม่ถ่ายแล้วเพราะว่ามันเหนื่อยมาหลายวันแล้วก็ขี้เกียจนะครับแต่ว่าเราเดินผ่านงานแฟร์เหมือนเป็นงานแบบ
ตลาดนัดอะไรเงี้ย
ตลาดนัดอย่างเงี้ยแต่แบบเป็นอิตาลีอ่ะก็มีขนมอิตาลีอิตาเลียนเยอะแยะเลยมีเบียร์อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะอันนี้ห้างทุกคน คนคิวบามาต่อคิวเข้าห้างนะฮะเป็นห้างที่แบบอันนี้จะเป็นห้างแบบว่าจะมีสมุดสีฟ้าแล้วก็สามารถเข้าไปซื้อของแบบน้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยได้ข้างในก็มีไม่กี่ยี่ห้อหรอกอันนี้ก็ขายรองเท้าระวัง นี่
โดนจุบ
ระวังโดนจุบ ปลอมทุกคนครับมาดูกันว่าคนคิวบาเขาซื้อรองเท้ากันยังไงที่ไหนนะฮะ อันนี้คือแบบว่าถนนคน local จริงๆนะฝั่งเนี้ย
แพงนะเว้ย
แพงปะ81เหรียญเหรอ
แต่อาจจะเป็นราคาต่างชาติหรือเปล่าไม่รู้
พาไปเดินดูกัน อันเนี้ย พานอเมริกาน่าก็คือเป็น chain ห้างนะฮะของคิวบาที่แบบจะมีพวกแบบเครื่องซักผ้า
ใช้ไฟฟ้า
ไมโครเวฟเครื่องใช้ไฟฟ้าเงี้ยมีขายก็จะมีหลายแบบนะฮะมีแบบเป็นอาหารเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็มีเป็นเสื้อผ้าก็มีในทุกเมืองครับเขารับแต่เงินดอลลาร์กับเงินยูโรหรือว่าเป็น Canadian อ๋ออันนี้โรงหนังเธอทุกคน อันนี้โรงหนัง ทุกคนครับตอนนี้ตุนอยู่ใน park ตอนกลางคืนนะก็จะมีแบบการขายบริการที่รู้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าวันที่กลับมาที่ฮาวาน่าอีกครั้งเนี่ยเราพักอยู่ตรงนู้นเว้ยเราต้องเดินผ่านตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมีการขายบริการของทั้งชายและหญิงอยู่ตรงนี้นะครับก็ถ้าใครอยากรู้ก็จะตุนขึ้นที่อยู่ไว้ให้ว่าเป็น park อะไรซึ่งเขาก็นั่งกันตรงเนี้ยแหละแกแล้วก็แบบว่าแล้วเขาจะทำผู้หญิงอะเป็นผู้หญิงผิวสีก็จะนั่งอย่างเงี้ยแล้วทำหน้าอย่างเงี้ย
เส
อย่างเงี้ย แล้วนางก็ Hola มันก็จะถามเราแต่ตอนนี้ไม่มีตอนนี้กลางวันนะครับก็อ่ะมองไว้นะฮะสำหรับผู้ชายอ่ะเขาก็จะลงไปตรงนี้กันบานยอนก็คือห้องน้ำของผู้ชายอยากลอง รีวิวเครื่องสำอางไหม ข้างในมีนะฮะไปดูกันดีกว่าว่ามีแบรนด์อะไรบ้าง มีน้ำหอมมีเครื่องสำอาง ไม่รู้จักสักแบรนด์นะ อันนี้เป็นแบบ ยาสระผมอ๋อมีเทรซเม่ด้วยนะครับ16 เหรียญ เป็นยี่ห้อแบบสเปนอิตาลีเพราะว่านี่เคยแบบไปพลิกดูเว้ยมันมีเรื่องเมาส์คือก่อนที่จะมีการปฏิวัติคิวบาฮาวาน่าสภาพเสื่อมโทรมมากนะ เป็นซ่องเป็นสลัมซ่องอ่ะก็ดำเนินการโดยมาเฟียอิตาลีกับมาเฟียอเมริกัน แล้วฟิเดลอ่ะตอนเรียนหนังสืออยู่อ่ะก็เห็นว่าแบบแม่งคนคิวบาต้องมาเป็นกะหรี่เยอะมากแบบเลี้ยงตัวแล้วแบบกลายเป็นที่สำหรับคนอเมริกันเอาไว้ทำผิดกฎหมายซึ่งรัฐบาลอเมริกันก็โอเคด้วยนะที่แบบมึงจะไปทำผิดกฎหมายที่ประเทศอื่นก็แล้วแต่บนแผ่นดินอเมริกาก็อย่ามาทำแต่แล้วก็ยังกอบโกยผลประโยชน์นั้นอย่างแบบนั้นนะกับประเทศตัวเองด้วยไกด์ที่ซานติอาโกเด Cuba เคยเล่าให้ฟังว่าเคยมีทหารอเมริกันน่ะมาถามว่าลูกสาวของตาเขาอะก็คือญาติเขาอะราคาเท่าไหร่จนตาเขาต้องแบบเอาหินปาใส่อะบอกว่าลูกฉันไม่ได้เป็นผู้หญิงขายบริการนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบคนอเมริกันมาที่เนี่ยทหารอเมริกันมาก็จะมาซื้อบริการเหมือนเป็นเกาะแบบโลกีอะเอาไว้ทำบ่อนคาสิโนอะไรอย่างเงี้ยแล้วฟีเดลเห็นว่าแบบ
เหมือนเป็นสนามเด็กเล่นของอเมริกา
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละทำให้ฟีเดลแบบรับไม่ได้ว่าแบบแบบมันเกินไปหรือเปล่าที่ทำกับคนคิวบาแบบนี้ ภาษีอะไรมาอารมณ์แบบทัวร์ศูนย์บาทอะของจีนอะที่แบบคนคิวบาไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยฟีเดลก็อยากจะแก้ไขปัญหาตรงนี้
เข้าใจเขานะ
แล้วการค้าประเวณีที่คิวบาตอนนั้นน่ะแม้กระทั่งเด็กอายุ 11 12 ก็เป็นโสเภณีได้นะ อันนี้เป็นเรื่องที่ฟิเดลรับไม่ได้ ตอนนี้เรากำลังเดินผ่านMuseum of Art นะครับ ซึ่งเราเข้าไปมาแล้วราคาอยู่ที่ 125 เปโซนะฮะ ก็ข้างในก็จะมีแบบอะไรบ้างอะคนอินเขา มันมีอะไรบ้างข้างใน
ก็มีภาพวาดหลายแบบแล้วก็มีพวกแบบ
อืม
sculpture อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
สิ่งประดิษฐ์ทั้ง abstract ทั้งรูปคนประวัติศาสตร์อะไรเงี้ย
ก็
แต่ว่าไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าเป็นภาษาสเปน
อ่า นะฮะ
ก็เลยดูอย่างเดียว
ก็เดินเดินได้ก็มีพูดถึงประวัติศาสตร์ที่แบบว่า คนคิวบาเมื่อก่อนดูหนังอะไรกันอย่างเงี้ยมีนะครับแบบ sugar cane
ก็คงเป็นแบบศิลปินคิวบันอะไรอย่างเงี้ย
นะฮะแล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ Revolution นะฮะแล้วก็เป็นอาวุธด้วยแต่ว่า Revolution ปิดนะครับปรับปรุงหลายปีแล้ว ตุนเข้าไปมาแล้ว ก็ข้างในก็จะมีรถถังที่แบบว่า USA ทิ้งไว้ ขนไปไม่ทันนะฮะคิวบาก็ยึด
อืม ก็ดูข้างนอกก็ได้นะ
ได้ดูข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องเข้าก็ได้เพราะมันมีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดู มันก็อันเนี้ยมองไปแล้วกัน ก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์เอาไว้โชว์มีเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยฮะเอาไว้สู้สำหรับตอนอันนี้ด้วยนะ Bay of Pigs
อะไรอ่ะ
นางจะมีสมรภูมิ Bay of Pigs ก็คือว่าคิวบามีการปฏิวัติเรียบร้อยแล้ว แล้วสหรัฐอเมริกาลุกรานคิวบา
อ๋อ
ก็คือสหรัฐอเมริกาลุกรานคิวบา โดยที่ JFK ตัดสินใจที่จะไม่ใช้กองทัพอากาศ แล้วเปลี่ยนไปใช้เรือไปใช้อย่างนี้แทน แล้วนาวิกโยธินอย่างนี้แทน ปรากฏว่าแพ้ เพราะว่ามีประมาณ 2-3เหตุผลที่แพ้ แล้วมีคนสัมภาษณ์ฟีเดลว่าทำไมคิวบาถึงชนะ ฟีเดลตอบแบบไม่คิดเลยว่าเพราะว่า cancel เพราะว่า USA cancel การใช้เครื่องบิน ถ้าใช้เครื่องบินคือชนะแน่นอน แต่ว่าไม่ยอมใช้ไงคิวบาก็เลยชนะ แล้วตรง Bay of Pigs อ่ะมันอยู่ตรงเซียนฟวยโกส ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นอ่าว แล้วคิวบา ฟีเดลอะรู้ดีว่าบ้านตัวเองเป็นยังไง คือตรงนั้นมันเป็นปะการัง ซึ่งแบบเป็นเลนเป็นปะการังอย่างเงี้ย ซึ่งมัน USA ไม่ได้ทำการบ้านมาก่อน ก็เลยแพ้ที่นั่นนะทำให้ฟีเดลชนะ แล้วสิ่งต่อมาคือ พอชนะปุ๊บอะยิ่งได้ใจคนคิวบานางก็ได้ใจคนคิวบาเพราะว่าจริงๆแล้วว่าอเมริกาอยากจะทำอยากจะลดอยากจะ discredit ฟีเดลด้วยการแบบว่าปั่นให้คนคิวบาต่อต้านฟีเดลเอง เพราะว่าการที่คนท้องถิ่นต่อต้านเองจะได้ผลสำเร็จมากกว่าเพราะนางเคยทำสำเร็จในกัวเตมาลานิการากัวมาแล้วไงแต่ว่าปรากฏว่าไม่สำเร็จและทำให้ฟีเดลแข็งแรงขึ้นทำให้แบบคะแนนความนิยมของฟีเดลแข็งแรงหนักกว่าเดิมนะฮะ
เออแล้วมันจะชนะได้ไงในเมื่อฟีเดลมาช่วยประชาชนจากอเมริกาเอง
ลึกๆแล้วว่าคนคิวบาก็ไม่ได้รู้สึกว่าสหรัฐอเมริกาช่วย แต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกาช่วยคือช่วยรัฐบาลบาติสตา
ไม่หมายถึงว่าตัวฟิเดลอะมาช่วยประชาชนออกจากเงื้อมือของอเมริกาไง
หมายถึงว่า
แล้วอเมริกามันจะมาปั่นหัวประชาชนได้ยังไง
อ๋อ ปั่นหัวเพราะนางปั่นหัวว่าคอมมิวนิสต์ไม่ดี
มันก็ไม่เออแต่มันก็ไม่สำเร็จอยู่แล้วปะวะ
เออ ใช่ อันนี้คือผลงานฟีเดล ยิ่งทำให้ฟีเดลแข็งแรงมากกว่าเดิม
อืม
แล้วฟีเดลจับพวกที่เป็นเผด็จการก่อนหน้าเนี่ยขึ้นศาลหมดเลยเว้ย แล้วประหารชีวิต ประหารเป็นพันคนเลยแกยิงเป้าบ้าบอคอแตกหมดเลย
อ่า
แล้วคนที่ขึ้นไปพูดพิพากษาเองก็คือพวกฟีเดล แล้วก็เชเกบาร่าก็ขึ้นเองเลย ประมาณนี้นะครับ ทุกคน อันนี้คือประวัติแบบช่วงคิวบาปฏิวัติคิวบาใหม่ๆนะฮะทำให้แบบประชาชนรักมากกว่าเดิมอ่ะ เวลาเรานั่งรถเข้ามาเราจะเห็นว่าจะมีแบบ Gracias Fidel Gracias เยอะแยะเลยหรือว่าฟี
เชอะไร
เชอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าฟีเดล viva en nosotros คือแปลว่าอันนี้grammar ผิดหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะว่าจำได้ว่ามีคำว่า Fidel viva en nosotros แปลว่าฟีเดลอยู่กับพวกเรา เออ มันจะมีป้ายแบบเนี้ยอยู่เหมือนสรรเสริญท่านผู้นำอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะเห็นทั่วๆสำหรับคนที่เขาอินฟีเดลลาอูสแล้วก็เชมากๆ คือรุ่นพ่อ รุ่นพ่อรุ่นแม่ รุ่นแบบรุ่นปฏิวัติอะเออเขาจะอินสำหรับเด็กอะไม่อินแล้ว คนรุ่นใหม่มันไม่รู้สึกว่า เออแล้วไงวะเขาใจ feel ปะตอนนี้ฉันอยากได้
ก็อาจจะ appreciate ในแง่ว่าช่วยจากการ abuse ของอเมริกาอะไรเงี้ย
ใช
แต่ถ้าพูดถึงระบอบสังคมนิยมในภาพรวมมันก็
่ มันอยู่ไม่ได้แล้วเออ
ไม่ได้ดีไปกว่าประชาธิปไตย
ใช่ ประมาณนี้นะครับ จริงวันนี้สารภาพเลยว่าจะไม่อัด แต่พออัดแล้วมันต้องหาสาระมาพูด
เอาให้จบ
ไม่อย่างนั้นนะเดี๋ยวคลิปมันจะสั้น เออนึกออกปะสารภาพปะเวลาใครมาที่เนี่ยแล้วอะหลาย ๆ อย่างก็อยากจะให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับไป เช่นหมวกหรือว่าเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันก็มีธุรกิจอื่นที่มันไม่ใช่อาหารเนาะ เออที่เขาเป็นการท่องเที่ยว
สุดท้ายแล้วการที่เรามาก็คือเรามาช่วย
มาใช้เงิน
ประชาชน
ใช่ เราไม่ได้มาช่วยรัฐบาลเผด็จการ
เออเรามาช่วยประชาชน
เราเสียเงินให้เขาไหมก็คือค่าวีซ่าอะ
ก็นิดนึง
แต่แบบอุ๋ยอะเห็นอะไรก็จะถูกหมดเว้ยเพราะนางคิดเป็นราคานิวยอร์กต่อให้ขายขวดละ400นางก็บอกว่าถูก เพราะว่านางคิดเป็นราคาทุกอย่างตอนนี้เป็นนิวยอร์กหมดนะฮะกลับไปเมืองไทยอะเดี๋ยวไปจอดรถเซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างเงี้ยก็จะถูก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 หมดตรงนี้ก็ถูก <laughs> คืออเมริกาชั่วโมงอะแบบ400 บาทแบบเนี้ยแกชั่วโมงละ10 เหรียญอย่างเงี้ย
อันนั้นถือว่าถูกนะ
เจอ
นี่เคยเห็นแบบปลายครึ่งชั่วโมง30เหรียญคือแบบบ้าปะ
ที่ไทยคือแบบ 20 บาท ฉันก็แบบเดินวนที่จะไปหาสแตมป์แล้วนะ
เออ
ทุกคนมาเที่ยวคิวบาเที่ยวง่ายเนี่ย อันนี้คือที่พักอย่างเงี้ยดีๆทั้งนั้นเลย
ไทย
ปลอดภัยปลอดภัยมากอ่ะเธอคิดเอา ทุกคนคิดเอาว่าแบบอ่ะเนี่ยคนหน้าแบบเนี้ยมาเที่ยวได้อะคนหน้าติ๋มแบบเนี้ย
อะไร
อย่างฉันน่ะไม่แปลก <laughs> ใจปะแต่แบบอย่างเธอแบบว่าตัวเล็กๆมาเที่ยวได้มาเที่ยวได้คนเดียวก็เที่ยวได้ไม่ใช่ไม่ปลอดภัย
เอ อ
มันปลอดภัยมากนะฮะก็จองอะไรทุกอย่างมาให้เรียบร้อย อินเทอร์เน็ตเขามีแล้วเขาดีขึ้นหลาย ๆ ที่แต่ว่าเน็ตก็ไม่ถึงขั้นแบบโอ้โห จะแบบ cast เกมก็ไม่ได้นะ
แต่ก็ทำให้เรามีชีวิตรอดได้
ใช่ก็ยังแบบอัปโหลดรูปโทรคุยกับที่บ้านได้นะครับแต่ว่าบางอย่างก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นการจอง
TikTok
ฮะ TikTok
TikTok ใช้ไม่ได้
ใช้ TikTok ใช้ไม่ได้แล้วก็การจ่ายเงินบางธนาคารบางแอปพลิเคชันใช้ไม่ได้ก็ต้องเตรียมตัวมา Airbnb ใช้ไม่ได้แน่นอน
เออนี่พยายามจะเปิด
จ่ายเงินไม่ได้
Spotify ก็เปิดไม่ได้
Spotify เปิดได้ถ้าเธอดาวถ้าเธอแบบว่า
เนี่ยลองแล้วไม่ได้มัน
favorite ไว้อะทำได้ไม่ขึ้นด้วยเหรอ
เออไม่ขึ้น แบบเพลงมันไม่เล่นอ่ะ
สวยไป ของฉันเล่น <laughs> ต้องกลับแล้วนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ Cuba แล้วก็ฉันต้องปล่อยเพื่อนกลับเองตอนแรกบอกเลยว่าเครียดเหมือนกันนะแบบฉันจะทำยังไงดีคือเพื่อนไม่เคยมาประเทศที่ลำบากหรอกปาก็ต้องไปหาแท็กซี่ให้นางอะไรเงี้ยนางก็ได้แท็กซี่แล้วแต่ว่าตูนต้องไปก่อนเพราะตูนมีบินเช้านะครับไปแล้วนะเจอกัน ไม่ให้เห็นหน้าเพราะว่านางยังไม่ได้แต่งหน้า <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะเดี๋ยวไปขึ้นแท็กซี่กันครับนะครับตอนนี้ตุนอยู่ที่ airport โคเซมาร์ตินที่กรุงฮาวาน่านะครับตุนต้องเดินทางกลับไปที่เม็กซิโกนะฮะไปคันคูนนะครับสำหรับทริป Cuba เนี้ยก็จบลงแล้วนะครับตุนเดินทางใน Cuba ทั้งหมด 29 วันนะครับทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีทุกอย่างแบบเรียบร้อยนะฮะแต่ก็มีที่ยังไม่ได้ทำบ้างประมาณอย่าง2อย่างเนี่ยตุนจะกลับมาใหม่อย่างแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์กับช่องของตุนด้วยนะครับไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับใครมีคำถามเกี่ยวกับ Cuba ถามได้ข้างล่างเลยนะทุกคลิปตุนตอบได้หมดนะครับเพราะว่าตุนอยู่มา 29 วันก็รู้เยอะอยู่เหมือนกัน <laughs> นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ